สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับไอรีนอีกแล้วนะคะ คลิปในวันนี้จะเป็นคลิปที่มีคน request กันมาเยอะมาก นั่นก็คือ how to ม้วนผมแบบไอรีนนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์วิธีการม้วนผมทรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นทรงที่ทุกคนได้เห็นกันไปในคลิปนี้ และคลิปนี้กันค่ะ โดยไอรีนได้ใช้อุปกรณ์ไปทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันนะคะ อุปกรณ์แรกเป็นที่ม้วนผมค่ะ อันนี้ไอรีนได้ใช้ของแบรนด์ CB นะคะ ขนาดอยู่ที่ 32 มิลลิเมตรค่ะ ซื้อจาก Shopee Thailand มาค่ะ อุปกรณ์ที่ 2 จะเป็นที่หนีบผมค่ะ อันนี้ไอรีนใช้แบรนด์ของโวดาน่าเกาหลีนะคะ ได้ซื้อมาจากโอลิฟยังเกาหลีค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ 2 นี้เนี่ย ใครจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ 3 จะเป็นกิ๊บติดผมค่ะ ซึ่งอันนี้จะไว้ใช้ตอนแบ่งผมแล้วก็รวบผมไว้ที่ข้างบนหัวเนาะ แต่ถ้าใครไม่มีกิ๊บเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ยางมัดผมมัดเอาแทนก็ได้นะคะ คลิปในวันนี้เนี่ยจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ด้วย ระหว่างที่ดูก็ลองหาความลับนั้นกันดูนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยตอนท้ายคลิป ถ้างั้นไม่รอช้าเราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ค่ะก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องมาแบ่งผมกันก่อน ซึ่งไอรีนจะแบ่งส่วนล่างที่สุดตั้งแต่หูนะคะ รูดไป และใช้กิ๊บติดไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งครึ่งหัวออกมาด้านหน้า และจะแบ่งผมอีกฝั่งละ2ช่อด้วยกันค่ะ ตอนนี้ไอรีนได้เซตองศาไว้ที่ 180 องศานะคะ ซึ่งการทำผมของไอรีนเนี่ยจะมีเพียงแค่ทริคเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือเราจะต้องจำไว้ว่าตัวเครื่องหนีบผมเนี่ยจะต้องเป็นตัว V กับหน้าของเรา ถ้าทำฝั่งซ้ายจะต้องเป็นแบบนี้ ถ้าทำฝั่งขวาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นตัว V นั่นเอง พอแบ่งออกเป็น2ช่อแล้ว ก็หนีบตั้งแต่ส่วนบนสุดค่ะ ม้วน1ครั้ง นับ 1 2 3 ปล่อย และม้วนอีก1ครั้ง นับ 1 2 3 ปล่อย และม้วนอีก1ครั้ง นับ 1 2 3 ปล่อย และม้วนจนถึงปลายผมค่ะ และนับ 1 2 3 ปล่อย เสร็จแล้วก็ต่อด้วยช่อต่อไปเลย วิธีก็เช่นเดียวกันค่ะ ม้วน นับ 1 2 3 ปล่อย ม้วน นับ 1 2 3 ปล่อย ม้วน นับ 1 2 3 ปล่อย ม้วน นับ 1 2 3 และปล่อย แล้วก็ม้วนทั้งสองช่อไว้ให้เป็นเกลียวเดียวกันนะคะ ต่อมาก็จะเริ่มฝั่งขวากันค่ะ ก็แบ่งผมด้วย2ช่อเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้มือซ้ายมาหนีบนะคะ ซึ่งไอรีนเป็นคนถนัดขวาเนาะ คือจริงๆ อันเนี้ยมันทำแบบนี้ก็ได้ แต่ไอรีนค่อนข้างกลัวก็เลยเปลี่ยนมาใช้มือซ้ายแทนนะคะ ก็จับช่อผมเหมือนเดิมเลยค่ะ ม้วน นับ 1 2 3 ปล่อย ม้วน นับ 1 2 3 ปล่อย ม้วน นับ 1 2 3 ปล่อย ม้วน ถ้าผมหลุดกลางคันแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็แค่จับมันขึ้นมา แล้วก็ม้วนใหม่ตั้งแต่ส่วนที่มันหลุดออกไปค่ะ อย่างนี้ นับ 1 2 3 และปล่อย ปล่อยแล้วก็ม้วนทันทีเลยค่ะ เอาออกไปนิดนึงแล้วก็ค่อยม้วนใหม่
1 2 3 ปล่อย 1 2 3 ปล่อย แล้วก็เอาให้ถึงปลายผม 1 2 3 และปล่อย
ซึ่งการลอนผมด้วยวิธีนี้เนี่ยจะทำให้เส้นผมทั้งเส้นได้รับความร้อนที่เท่ากัน จะทำให้ลอนอยู่ได้ยาวนานมากขึ้นด้วยค่ะ แบ่งผมอีกครั้ง แล้วก็หนีบไว้เหมือนเดิม แบ่งซ้ายขวาเอามาข้างหน้า แล้วก็แยกส่วนที่ลอนแล้วกับยังไม่ได้ลอนนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แบ่งออกเป็น2ช่อ 1 2 3 ปล่อย เวลาปล่อยก็ระวังไม่ให้โดนหูหรือว่าหนังศีรษะนะคะ เวลาปล่อยเนี่ยพยายามให้ด้านปลายสุดของที่หนีบผมมันโดนหูเราแทนนะคะ ไม่ใช่ตัวที่หนีบผมเนาะ เพราะว่าส่วนด้านบนสุดเนี่ยจะเป็นพลาสติกที่ไม่ได้รับความร้อนจากตัวที่หนีบผมค่ะ แล้วก็แบ่งผมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใช้กิ๊บติดไว้เหมือนเดิม ซึ่งลอนนี้เนี่ยถ้าจับช่อผมเล็กๆ เราว่ามันจะสวยกว่าจับช่อผมใหญ่ๆนะคะ ถ้าปลายผมที่เหลือมันสั้นเกินเนี่ย ก็แค่ดึงที่ม้วนผมลงมาให้มันจนถึงปลายผม แต่มันก็จะชอบหลุดแบบนี้ ก็ไม่ต้องตกใจค่ะ ก็แค่ดึงมันออกมาแล้วก็ม้วนเฉพาะปลายผมที่มันหลุดออกเนาะ ก็จะได้ลอนประมาณนี้นะคะ ซึ่งส่วนบนสุดของผมเนี่ย คนเกาหลีจะเรียกว่าส่วนฝาผมนะคะ ฝาหัว แล้วเราก็แบ่งตามแสกผมของเราปกติเลย แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนช่อนี้เราจะแบ่งออกเป็น3ช่อด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันเยอะกว่าฝั่งซ้ายเนาะ ตอนนี้ก็ม้วนผมด้วยที่ม้วนผมเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเราจะใช้ที่หนีบผมเนี่ยสร้างวอลลุ่มให้กับตรงโคนผมค่ะ เดี๋ยวเราจะคลายผมออกก่อน ก็จะเป็นลอนประมาณนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะแบ่งผมตั้งแต่ประมาณ 45 องศาจากหน้าผากขึ้นมาแบบนี้นะคะ ลุกขึ้นมาปุ๊บ เห็นแสกผมไหมคะ นี่แหละ แล้วก็แสกขึ้นไปอีกประมาณ 1 เซนนะคะจากนั้นใช้ 3 นิ้วนี้เนี่ยจับที่เหลือไว้ แล้วก็ใช้ 2 นิ้วนี้จับช่อผมที่เราแบ่งไว้ค่ะ อันนี้ก็ 180 องศาเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะสอดเข้าไปให้ชิดกับโคน แล้วก็ชู แล้วก็แบ่งขึ้นไปอีก 1 เซน แนบชิดกับโคน พูด แบ่งขึ้นไปอีก 1 เซน แนบชิดกับโคน ชู คือมันเหมือนเราหักปุ๊บแล้วก็รูดออกอะค่ะ หัก รูดออกชูอีกข้างหนึ่งก็เราจะทำแค่เซนเดียวจากโคนผมนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะผมน้อยกว่าเนาะ ชูเหมือนเดิมค่ะ Finish look ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ กับวิธีการม้วนผมแบบไอรีน เป็นยังไงกันบ้างคะ จริงๆไอรีนเป็นคนที่แบบอธิบายอะไรไม่ค่อยเก่ง ก็เลยอาจจะมีจุดที่เราพูดมั่วบ้าง หรือพูดแบบไม่เข้าใจบ้าง แต่ก็คาดว่าทุกคนอะน่าจะรู้ใจไอรีนแหละว่าไอรีนอยากสื่ออะไรก็เข้าใจกันหมดแล้วใช่ไหมคะ โอเค เข้าใจกันหมดแล้ว ก็น่าจะถึงเวลาที่จะมาเฉลยความลับที่ไอรีนได้บอกไว้ต้นคลิปเนาะ นั่นก็คือ intro และตอนนี้ที่กำลังถ่ายอยู่เนี่ย จะเป็น 1 วันหลังจากที่ไอรีนได้ถ่ายคลิป how to ม้วนผมไปค่ะ ถ้าใครสังเกตก็คงจะเห็นนะคะว่าความยาวผมของไอรีนเนี่ยมันแตกต่างไป เดี๋ยวจะมาเล่าไทม์ไลน์ของไอรีนให้ฟังละกัน ก็คือเมื่อวานตอนเช้าเนี่ยไอรีนก็ได้ทำผมพร้อมกับถ่ายคลิป how to ไปใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่าย intro กับ outro เพราะว่า ค่อนข้างรีบที่จะออกไปข้างนอก จากนั้นตอนเย็นไอลีนก็ไปตัดผมที่ร้านตัดผมมานะคะ คือมันก็แอบเขินที่จะพูดด้วยปากตัวเองเนาะ แต่ว่า ช่างตัดผมเนี่ยเขาบอกว่าแบบเราอะม้วนผมมาสวยเกินไม่กล้าฉีดน้ำเลย <laughs> ซึ่งระหว่างตัดเขาก็จะแบบมีหวีผมบ่อยมาก แบบหวีดึงตัดตัดตัดหวีดึงตัดตัดตัดแบบแสกผมไปนู่นนั่นนี่ แต่ทุกคนคะดูสิคะ ลอนมันก็ยังอยู่เหมือนเดิม ซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นการพิสูจน์ให้ดูกันเนาะว่าลอนแบบที่ไอรีนได้แชร์ไปเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานจริงๆค่ะ และสำหรับใครที่อยากรู้วิธีการลอนผมแบบในคลิปนี้ คลิปนี้ และคลิปนี้กันเนี่ยก็สามารถ request กันมาได้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบวันนี้ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย